สวัสดีครับ นายแพทย์นิธิหล่อเลิศรัตน์นะครับ เป็นกุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพครับ
การแบ่งเวลาเรียนออนไลน์และเล่นอย่างเหมาะสม
การแบ่งเวลาที่บ้านนะฮะสามารถจะทำได้โดยการที่จัดให้เป็นตารางเวลาที่แน่นอนนะฮะคือปัญหาก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราเราเอาตามอารมณ์ตื่นตอนนี้นะฮะอยากจะเรียนตอนนี้ก็เรียนตอนนี้ไม่อยากเรียนก็ไปวิ่งเล่นก่อนคือถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะทำให้สมดุลของช่วงเวลาที่เราจัดไว้เนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควรทีนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับว่าอาจจะต้องให้เรียนกี่ชั่วโมงจะต้องให้เล่นกี่ชั่วโมงหรือทำอะไรบ้างเพราะว่าผมคิดว่ามันแตกต่างกันระหว่างเด็กแต่ละคนเด็กเล็กน้ำหนักของการเล่นก็อาจจะสูงขึ้นในเด็กที่โตขึ้นมีเรื่องของเนื้อหาสาระมากขึ้นก็อาจจะต้องเรียนนะฮะรวมทั้งเรื่องของการจัดตารางของผู้สอนด้วยใช่ไหมฮะบางโรงเรียนเนี่ยเขามีการจัดสอนออนไลน์ของตัวเองเขาก็จะมีกำหนดเวลาอยู่แล้วว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เด็กต้องไปนั่งแล้วก็เรียนนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลือก็สามารถจะเล่นได้นะเพราะฉะนั้นการจัดตารางเวลาเป็นตัวสำคัญเด็กบางคนสามารถที่จะเรียนไปเล่นไปนะฮะกินไปแล้วก็จับเนื้อหาได้ดีนะฮะเด็กบางคนทำแบบนั้นไม่รู้อะไรเลยพ่อแม่ก็อาจจะต้องโฟกัสว่าเออลูกต้องตัดสิ่งแวดล้อมสิ่งที่รบกวนออกไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องอ่านอาการลูกแหละครับแล้วก็อันที่สองก็คือก็อาจจะต้องสอบถามบ้างคือจริงๆแล้วจะบอกว่าเรียนออนไลน์เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือพ่อแม่อาจจะต้องมานั่งดูกับลูกได้เพราะฉะนั้นพ่อแม่จะรู้ว่าสิ่งที่เขาสอนลูกเราตอนนี้เขาสอนอะไรนะฮะวิธีการสอนของครูเนี่ยโอเคไหมนะฮะเป็นถ้าเกิดโรงเรียนจัดเองเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับเราถือโอกาสได้ประเมินคุณภาพการสอนของโรงเรียนเลยเพราะว่าปกติเวลาไปโรงเรียนเราไม่สามารถจะไปนั่งในห้องเรียนกับลูกได้นะเพราะพ่อแม่ก็ดูไปด้วยเมื่อดูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะสอบถามลูกได้ถึงถึงความเข้าใจที่เขามีต่อเรื่องนั้นหรืออาจจะให้ลูกลองบอกเราว่าเออที่ครูพูดไปประมาณนี้หรือหรือครูคุยคุยอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยครับเราก็สามารถจะเช็คได้ว่าลูกโอเคไหม นะครับในทำนองเดียวกันถ้ามันสามารถที่จะจัดแบ่งเวลา เรื่องของการเรียนได้ว่าบางบางบางที่เนี่ยเป็นแบบเหมือนกับดูดู on demand คืออยากดูก็ดูถึงตอนนี้พักก็พักได้เนี่ยอันนี้เราอาจจะปรับได้ตามความพร้อมของลูกตอนนี้ลูกล้ามากแล้วขอพักก่อนไปอาบน้ำไปวิ่งเล่นอะไรสักพักหนึ่งแล้วกลับมาเรียนต่อได้แต่ถ้าเกิดบางที่มันเป็นสดแล้วต้องดูไปตลอดเวลาเลยก็อาจจะยากนิดหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือว่าผมคิดว่าเรียนออนไลน์เนี่ยเท่าที่ผมเคยสอบถามหลายๆคนที่เรียนมาเนี่ยนะครับสองสามจุดที่เป็นจุดด้อยอันที่หนึ่งก็คือว่าเรียนออนไลน์เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีชั่วโมงพละศึกษา นะฮะมักจะไม่ค่อยมีชั่วโมงศิลปะ นะฮะน้อยมากบางโรงเรียนมีเหมือนกันนะครับที่เขาจัดแต่ว่าโรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้จัดชั่วโมงเหล่านี้เลยเพราะฉะนั้นชั่วโมงเหล่านี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่พ่อแม่อาจจะต้องจัดขึ้นมาให้ลูกนะฮะเซตตารางเวลานี้ขึ้นมาสำหรับการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวบ้างนะคนไข้ผมเนี่ยหยุดไป สองสาม เดือนหลายๆคนน้ำหนักขึ้นนะครับบางคนขึ้นห้าโล สถิติสูงสุดคือสิบห้าโลในสองเดือนนะครับซึ่งสำหรับเด็กที่หนักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลนี่ไม่ธรรมดานะครับที่จะขึ้นมาได้ขนาดนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าการเคลื่อนไหวสำคัญครับ